โอ้ยหลุดอีกแล้ว สายเดียว เป็ดเอ้ย มันนั่งเซ็กซี่อะไรอยู่นี่ มันหนาวนี่ เฮ้ยเดี๋ยวปอดบวมหรอกโอ้ย นายช่างใหญ่ตัดหญ้า โอ้โห อากาศดีค่ะวันนี้ทุกคน อุ้ย คุณสามี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเป็นวันที่อากาศอุ่นขึ้นนะคะ วันนี้ 20 องศาค่ะทุกคนเราก็เลยออกมาเคลียร์สวนค่ะ นี่พริก หวานยักษ์ยังอยู่นะคะ เริ่มแดงแล้วมาเก็บกันเถอะทุกคน แล้วก็นู่นพริกอีกหลายต้นยังไม่เก็บหมดนะคะนู่นนายช่างใหญ่ก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว ไปปลุกลินลี่มาเมื่อกี้ นี่ พ่อทำความสะอาดหมดแล้วดูใบไม้เกลี้ยงหมดเลย เย้ เหลืออีกหลายมุมเลย จะเป็นลม ลินลี่ช่วยแม่หน่อยสิ ทุกคนเดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศตรงนู้น แล้วก็โละต้นให้หมดนะคะ ปีหน้าค่อยปลูกใหม่ทุกคน มาเริ่มใหม่ปีหน้า 4 โมงเย็น จะมืดแล้วอ่ะทุกคน นี่หนึ่งดึงออกหมดแล้ว เดี๋ยวจะ นี่เก็บได้เต็มถาดเลยนะคะมะเขือเทศ ว่าจะเก็บพรุ่งนี้จะไปบ้านแม่ย่านะหนึ่งจะเอากะหล่ำปลีฝากแม่ย่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเก็บหัวใหญ่ๆนี่ นี่ <coughs> พ่อกับลูก <laughs> ลินดี้สายตรวจ โอ้ย ยังว่าจะบอกนายช่างใหญ่เธอเอาน้ำนะคะ จากถังทุกถังเอาออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวมาเนาะมันจะติดลบนะคะ เดี๋ยวถังจะแตกเนาะ มันมีตั้งแบบกี่ลิตรเนี่ย 3,000 4,000 ลิตรเหรอมีอยู่6ถัง เอ้ย4ถังใหญ่นะคะลินดี้เป็นวัวน้อยกินหญ้า ลินดี้เป็นสายตรวจความเรียบร้อยใช่ไหมลูก แม่จะเอาทิวลิปลงทำไมมันมืดเร็วจังเลยนะ ชนวิดาดุงเคลิง นี่ถั่วที่แบบแห้งๆเอาไว้เป็นพันธุ์ไว้เพาะ ปีหน้านะทุกคน เฮ้ยผักจะหมดแล้วกินีหัวหนึ่ง โอ้ยยังมา ติดลูกให้อยู่เนาะหนาวๆเนาะ จนจะมืดโอ้ย แดงแล้ว นี่ที่เก็บเมื่อวานนะคะทุกคนแล้วก็มีอีกถาดหนึ่งข้างนอกเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะยังเก็บหมดเลยนะแล้วก็จะมาวางไว้เดี๋ยวก็จะค่อยๆแดงเองนะคะทุกคนอร่อยมาก ทำน้ำพริกตำส้มตำได้อีกนานเลยทุกคนปะ อีกยังไม่ได้ยกเข้าบ้านเลยนะคะเนี่ย ยัง โอ้โหอากาศยังอุ่นแต่ว่านี่เย็นลงอีกแล้วค่ะทุกคน อุ้ย มาแล้วเหี่ยว หัวเล็กนิดเดียว ไปเก็บให้แม่ย่าอีกก่อนนะคะอีกถาดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูในสวนวันนี้ไม่ลมมาโอ้ย เดี๋ยววันนี้ไม่มีลมนะทุกคนแล้วก็มีแดด แต่ว่าอากาศเย็นลง อากาศที่เยอรมันเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน เย็นนี้จะไปบ้านแม่ย่านะดูลูกแพร <laughs> เหลืออยู่ลูกนึง โอ้ยลูกเอ้ย ทุกคนหมดแล้วหมดแล้ว ตัดหญ้าแล้วก็ดูแบบเรียบเนาะกวาด เครื่องตัดหญ้าก็กวาดไปให้หมด กวาดใบไม้ไปนะ นิงก็จะดูเนี่ยเคลียร์ตรงนี้ว่าจะลงทิวลิปนี่แหละยาวไปตรงนี้นะ แล้วก็จะลงอีกฝั่งให้เป็นรูปหัวใจที่แบบเพื่อนๆบอกเนาะ เพื่อนแนะนำเดี๋ยวจะขุดตะไคร้ ใส่กระถางเข้าบ้านทุกคน เฮ้ยอากาศเย็นลง โอ้ยผักชี หวาน หวานเหมาะเจาะทุกคนคะ ได้ทานผักชีหน้าหนาว กำลังโต ไปพร้อมกับหญ้า นู่นผักชีลาว โอ้แรดิชหัวสีขาว เป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ย โอ้ยหัวโตอยู่นะ หัวไม่ใช่โตหัวยาว หัวยาวลงพื้น วันนี้เกลี่ยทำความสะอาด ว่าจะลงทิวลิปนะ แล้วก็จะเคลียร์สวนแล้วก็จะ plan ปีหน้า แปลงผักใหม่ แปลงพริกใหม่ ให้ใหญ่กว่าเดิม โอ้ย ต้นไม้ไปหมดแล้วค่ะทุกคน เหลือแต่กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งปีหน้าแอปเปิลต้องดกเนี่ยตรงนี้ว่าจะลง อีกที่หนึ่งทิวลิปนะคะทุกคน เนี่ยมันเป็นเนินแบบนี้นี่จะมาลงรอบๆนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปหัวใจเนาะ เฮ้ย แค่คิดก็งามแล้ว <laughs> มาดูสิ แม่ดาวเรืองอุ้ยแม่ดาวเรืองเจ้าเอ๋ย เจ้าช่างสูงนี่กระไร ฮอเครื่องบินมารับ โอ้ยเครื่องบินมารับกลับเมืองไทย โอ้ เครื่องบินมารับกลับเมืองไทย สวยเนาะทุกคน โอ้โห พันธุ์ของที่เยอรมันนี่หนึ่งเพาะเองกับมือเลย กับขี้มือของหนึ่งนี่แหละ สูงยังกะ นี่เราก็จะเป็นเมล็ดใช่ไหมเราก็จะได้เมล็ดปลูกปีหน้าใช่ไหม โอ้ สดชื่นจริงๆเลย เดี๋ยวจะลุยเก็บพริกให้หมดเลยค่ะทุกคน คือจะหนาวมาอีกแหละ ปล่อยไว้ไม่ได้การ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ส่งความเย็นสดชื่นไปให้เมืองไทย <laughs> หรือว่าเย็นอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงรักษาสุขภาพเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขมากมาย หวังว่าทุกคนจะ นอนหลับฝันดีตื่นมาสดชื่นแจ่มใส เราต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นโดยการทานอะไรที่มันมันๆ หนึ่งทำขาหมูไว้แหละทุกคน ไป <coughs> นั่น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen.